ในส่วนของที่มีการปรับเพิ่มเงินมีสามอย่างใช่ไหมครับมีการปรับ
สามสามข้อใช่
อย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเขากำหนดให้ผู้รับบำนาญชราภาพที่ถึงแก่ความตายภายในหกสิบเดือนนับตั้งแต่เดือนที่มีสิทธิ์รับเงินชราภาพก็จะจ่ายเป็นบำเหน็จชราภาพจากเดิมสิบเท่าของบำนาญชราภาพรายเดือนอันนี้คือ
ค่ะ ของเก่า
ของเก่าใช่ไหม
ใช่
ตัวใหม่จ่ายยังไงนะครับ
ตัวใหม่คือในการจ่ายเงินตัวนี้เราจะเอา หกสิบ เดือนเป็นตัวตั้ง
ครับ
ลบด้วยจำนวนเดือนที่รับไปแล้วเช่น
ครับ
รับไปแล้ว สามสิบ เดือน ลบ หกสิบ เหลือ สามสิบ เอาเงินบำนาญชราภาพรายเดือนของแต่ละคนคูณด้วย สามสิบ ข้อสองก็คือว่ารับรับเงินบำนาญชราภาพอยู่ กลับมาเป็นผู้ประกันตน คือบางคนบางบริษัทเกษียณอายุ ห้าสิบห้า ปี
อ่า
บางบริษัทเกษียณ หกสิบ เรารับไปแล้ว
ครับ
สิบสอง เดือน เสร็จแล้วปรากฏว่านายจ้างบริษัทอื่นเรียกกลับไปหรือบริษัทเดิมก็ได้ค่ะ เรียกกลับไปแบบพิเศษ เรียกกลับเข้าไปทำงานใหม่นะคะ กลับไปทำงานใหม่ปุ๊บ ส่งเงินสมทบต่อ เงินชราภาพที่รับรายเดือนหยุดนะคะ เพราะว่าความเป็นผู้ประกันตนกลับเข้ามาแล้วนะคะ อายุตัวครบ ห้าสิบห้า ค่ะ แต่ความเป็นผู้ประกันตนนะกลับเข้ามา เราจะหยุดจ่ายเงินบำนาญชราภาพ
อืม
หลังจากนั้นนะคะ ทำงานไปเรื่อยๆนะคะ ผู้ประกันตนเกิดมาเสียชีวิตระหว่างทำงานอย่างเงี้ย ไอ้สัดส่วนของการที่จะได้สิทธิประโยชน์ระหว่างการเป็นผู้ประกันตนก็ได้ไป ค่าทำศพค่าชดเชยค่าทดแทนอะไรได้ไปตามปกติ
ครับ
ย้อนกลับมาดูเงินที่สะสมเอาไว้ในกรณีชราภาพย้อนกลับมาว่าจะได้อะไร
อืม
ปรากฏว่าเราก็จะเอาเงินตัวนี้กลับย้อนกลับมาดูด้วยว่าได้อะไรนะคะ คำว่าได้อะไรเนี่ยก็คือว่าก็จะเอาเงินที่ก่อนที่จะกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนเนี่ยรับไปแล้วกี่เดือน เอาไปลบกับ หกสิบ เดือนที่เป็นจุดที่เราตั้งเอาไว้ว่าตามกฎกระทรวงบอกว่า หกสิบ เดือนที่เราจะจ่ายเอา หกสิบ เดือนมาเป็นตัวตั้ง ลบด้วยจำนวนเดือนที่รับไปแล้วเหลือเท่าไหร่
อืม ครับ
คูณด้วยจำนวนเงินชราภาพบำนาญรายเดือนที่เคยรับอยู่ แล้วก็จ่ายให้กับทายาทไป
อืมเรื่องที่สามที่มีการปรับเพิ่มให้เป็นเรื่องอะไรครับ
เรื่องที่สามเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของสมมติว่าคนกลุ่มเดิมที่รับมาเรื่อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราจ่ายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ปรากฏว่าสมมติว่ารับมาแล้วเนี่ยยังไม่ถึง หกสิบ เดือน รับมาแล้ว ห้าสิบเอ็ด เดือน มันก็จะเหลือ เก้า เดือนสิ เมื่อกี้บอกว่าเอา
อืม
หกสิบ เดือนตั้ง แล้วเอาเดือนที่จ่ายไปแล้วมาลบ มันก็เหลือ เก้า เดือนสิ หรือรับมาแล้ว ห้าสิบแปด เดือน ก็ลบ หกสิบ เหลือ สอง เดือนสิ อุ๊ย อย่างนี้ได้น้อยเลย เห็นไหมคะ มันจะมีมากมีน้อย คำถามคือประกันสังคมจะปล่อยให้น้อยเหรอ ไม่น้อยค่ะ เราจะให้คนกลุ่มนี้คูณด้วย สิบ เท่า
อืม
คูณด้วย สิบ เท่า หมายความว่าถ้าคนไหนส่งมาแล้ว แต่ไม่ถึง เราจะ เราจะเยียวยาดูแลให้ว่าเงินที่สะสมมาเนี่ยนะคะ แล้วก็รับไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันคงเหลือไม่ถึง สิบ เราจะคูณ สิบ ให้นะคะเพื่อที่ว่าจะได้จ่ายคืนให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์
อืม ครับ